สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pinkpong Channel นะคะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องพัสดุกันค่ะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับร้านแรกของเรานะคะ จะเป็นร้านใน Facebook ค่ะทุกคน เป็นร้านที่ชื่อว่า Mymelody Maryland นะคะ จะบอกว่าของที่ได้มาวันนี้มีแต่ของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะสำหรับชิ้นแรกที่เราได้มานะคะ น้องจะเป็นงานไม้ค่ะทุกคน จะเป็นลิ้นชักจิ๋วรูป Mymelody ค่ะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ช่องนะคะ บอกเลยว่า so cute สุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใส่ของด้านในกันดูนะคะ ว่าน้องจะใส่ของได้เยอะแค่ไหนเนาะ อันนี้นะคะพิงจะใส่เทปที่พิงมีนะคะ ที่จริงแล้วน้องจะใส่ได้เยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าเทปของพิงม้วนใหญ่นะคะ ก็เลยใส่ได้แค่นิดเดียวนะคะ เราก็จะเอาน้องมาตั้งไว้บนชั้นวางค่ะทุกคน น่ารักมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูกันที่กล่อง 2 ค่ะ กล่องนี้ก็ได้มาจากร้านเดิมนะคะ ชื่อว่า Mymelody Maryland ค่ะ แต่ว่าสินค้าเนี่ยไม่แน่ใจว่ายังมีขายอยู่หรือเปล่านะคะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าของข้างในจะน่ารักขนาดไหนค่ะ อันนี้จะเป็นของแถมที่ทางร้านแถมมาให้นะคะ จะเป็นสร้อยค่ะทุกคน น่ารักมากๆเลย จี้น่ารักสุดๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับของแถม นี่ so cute ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะพัสดุของเราต่อเลยค่ะทุกคน บอกเลยว่างานไม้เหมือนกันค่ะ แล้วเป็นงานไม้ที่น่ารักทั้ง 3 ชิ้นเลย พิงค์สั่งมาทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ จากร้านเดียวกันเลยค่ะทุกคน ซึ่งเจ้าของร้านทักมาบอกว่าสนใจไหมคะ พอดีของเพิ่งมา พิงค์แบบโอ้โหรีบโอนเลยอะทุกคน เพราะว่าของอะค่ะ ตอนนี้มันเริ่มหายากแล้วใช่ไหมคะ บางชิ้นก็คือจะเป็น rare item ได้เลยอะค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นงานไม้นะคะ น้องจะเป็นคล้ายๆกับโต๊ะเครื่องแป้งค่ะทุกคน ก็จะมีกระจกนะคะ แล้วก็ด้านบนจะสามารถใส่พวกจิวเวลรี่แล้วก็เครื่องประดับได้ค่ะ ส่วนลิ้นชักตรงนี้นะคะ ก็สามารถใส่ของกระจุกกระจิกได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้พิงค์จะเอาน้องมาใส่พวกพวงกุญแจนะคะ ซึ่งวัสดุของน้องเนี่ยไม่ก้องแก๊งเลยนะคะ เป็นงานไม้ที่แข็งแรงมากๆเลยค่ะทุกคน ที่สำคัญคือลายของน้องเป็น Mymelody แล้วก็เป็นโทนสีชมพูอ่อนค่ะ บอกได้เลยว่าเห็นครั้งแรกคือ F แน่นอนค่ะ ไม่พลาดแน่นอนค่ะ นี่ลักษณะน้องจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านบนก็จะมีกระจกแล้วก็ที่ใส่แหวนแล้วก็จิวเวลรี่ค่ะ แต่วันนี้นะคะเราเอาน้องมาใส่พวกพวงกุญแจเรซินนะคะ เป็นพวงกุญแจที่พิงทำขึ้นมาเองเนาะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพิงจะสอนทำนะคะ แล้วก็ด้านล่างเราก็จะใส่น้องพวกสติกเกอร์แล้วก็พื้นหลังต่างๆค่ะ อันนี้เรากำลังหาที่วางนะคะ เราไม่รู้จะเอาน้องวางไว้ตรงไหนดีค่ะทุกคน ย้ายไปก็ย้ายมานะคะ ตลกตัวเองมากเลย คือการจัดโต๊ะเครื่องเขียนนะทุกคน ไม่มีวันเสร็จอะค่ะ จัดไปเรื่อยๆ ยิ่งจัดก็ยิ่งงอกค่ะ ต่อไปนะคะ ชิ้นสุดท้ายของวันนี้ น้องเป็นงานไม้เหมือนกันค่ะทุกคน แล้วเป็นงานไม้ที่น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวทุกคนรอดูนะว่าหน้าตาน้องจะเป็นยังไง พิงบอกเลยว่าตอนแกะคือแบบใจบางมากอะค่ะทุกคน พิงลืมบอกราคานะคะ ชิ้นต่อชิ้นนะคะทุกคน ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,380 ค่ะ คือราคาดีมากนะคะ ราคาไม่แรงจนเกินไปเนาะ เพราะปัจจุบันก็คืองานแบบนี้ค่ะ หาไม่ได้แล้วนะคะทุกคน นี่ด้านล่างของน้องนะคะ ก็จะมีเป็นแบบแผ่นรองเนาะ แต่ว่าเสียดายน้องหายไป1อัน แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราเอาน้องมาตั้งโชว์ก็ไม่เป็นไร และนี่คือโต๊ะที่เราจัดเสร็จล่าสุดนะคะทุกคน บอกได้เลยว่าน่ารักมากๆ คลิปหน้าจะรีวิวอะไร ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย